สวัสดีครับวันนี้น้องภูมิอยู่ที่หัวหินซาฟารีนะครับตอนนี้เราซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้ว อันนี้ที่หัวหินซาฟารีนะฮะนี่ก็มี3แพ็กเกจนะครับ มีแพ็กเกจ1แพ็กเกจ2แพ็กเกจ3เราซื้อแพ็กเกจแรกเลยนะก็ผู้ใหญ่250กับเด็ก150บาทวันนี้ภูมิมีเพื่อนมาด้วย เพื่อนมาด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่ชื่ออะไรครับ
หนูชื่ออะไร
อันนี้มีจะเอาเบอร์3โอเคนี่ต้องมีสติกเกอร์แบบนี้ก่อนนะครับถึงจะได้เข้าใช่ไหม ติดให้พ่อนุด้วยฟึบนี่ เอาละครับตอนนี้น้องภูมิก็เข้ามาดูโชว์เสือนี่
เสือ
ใช่ตอนนี้เสือกำลังโชว์อยู่นะฮะ
ขอบคุณครูสิงห์และทีม
เอาละครับน้องภูมิกับน้องคุณนะครับนี่ก็ดูเสือจบไปแล้วครับสนุกไหมครับ สนุกนะครับสนุกไหม
สนุก
ตอนนี้โชว์เสือก็จบแล้วนะเขากำลังลงไปถ่ายรูปกันนะเราไปถ่ายรูปกันนี่นะฮะ นี่โอ้โหดูดิเสือกำลังถ่ายรูปนะครับโอ้โห
น่ารักอ่ะ
พาภูมิไปถ่ายรูปไป โอเคถ่ายรูปกับเสือกันครับ กลัวกลัว น้องภูมิรู้สึกยังไงบ้างครับไปดูเสือมาเมื่อกี้ครับ
แบบสนุกมากเลย
สนุกมากเลยนะครับน้องคุณรู้สึกไงบ้างครับเมื่อกี้รู้สึกไงบ้างครับ
หนูกลัว
กลัวนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวไปดูช้างดีกว่าเพราะช้างน้องคุณน่าจะไม่กลัวนะ
มัน ช้างหน่อย
อยากดูช้างน้อยมากกว่านะ
หนูอยากดูอะไร
ดูโกโกวาไหม ไม่ดู เอาละครับตอนนี้นะครับน้องภูมิกับแม่หญิงก็จะให้อาหารเสือนะนี่เลยเนื้ออะไรครับ
ไก่ผสมแคลเซียมระวังค่ะระวัง
มาแล้วนะครับ มาแล้วนี่ชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อโมฮันค่ะ
น้องโมฮันเป็นเสือขาว
ได้หลายกรงนะคะตอนนี้
เอาละนี่คืออาหารของเรานะฮะที่จะให้น้องเสือนะครับ น้องภูมินะฮะตอนนี้อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่แม่หญิงจัดการเอาเลย น้องภูมิ
ใจเย็น
อันนี้3 น้องภูมิให้1ชิ้นครับผม
ระวังร่วงระวังร่วง
ดีๆลูกอ๋อ
อ๋อลองจิ้มปากเขา
ตรงนี้เป็นเสือในสวนสัตว์นะครับถ้าเด็กๆเห็นเสือเนี่ยอย่าไปอยู่ใกล้นะครับไม่ได้นะครับอันตรายนะครับตรงนี้เนี่ยน้องอยู่กับผู้ปกครองนะครับแล้วก็เสือก็อยู่ในกรงที่แข็งแรงนะครับ โอเค3ชิ้นครับผมเรียบร้อยตอนนี้นะฮะเราจะไปให้เสือตัวอื่นกันบ้างนะครับเอานี่แหละตัวนี้แหละนี่ใกล้ๆเลยเอาปูให้แล้วครับ โอเคเนี่ยน้องภูมิแย่งปูให้ไปแล้วครับเอาน้องคุณมาแล้วอุ้ยน้องคุณกล้าแล้วครับเราไปดูน้องคุณกันบ้างนะครับ ไปดูน้องคุณกันเอ้ยน้องคุณกล้าแล้วใช่ไหมไม่กลัวแล้วนะครับนี่ดมกลิ่นเอานี่ได้แล้วครับ ของน้องคุณนะครับ น้องภูมิตอนนี้นะเรามาเจอนกอุ้ยนกตัวใหญ่ อันนี้ชื่อนกอะไรนะครับ ลิงอุรังตังใส่แพมเพิร์สด้วยขอถ่ายรูปหน่อยครับ
น่ารักก่อน
โอ้ยน่ารัก
ยิ้มด้วย
โอ้ <laughs> เก๊กรอ
เก๊กรอ เก๊กรอไอเนี้ย
ตบมือครับผม <laughs>
บ๊ายบาย